สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะจ๊ะ กับคลิปทำกะทิวุ้นกะทินะจ๊ะ เราก็จะแช่วุ้นกับน้ำกะทิใส่ด้วยกันนะคะ เขาเอิ่นว่ามาบ่มาไว้เนาะ แล้วก็สิมีใบเตยหอมๆนะจ๊ะ ใบเตยหอมๆใส่ผสมเข้าไปนะจ๊ะ แช่ไว้สักพักแล้วก็จะไปต้มให้เดือดเนาะ อันนี้ก็จะเป็นวุ้นกะทิเป็นวุ้นกาแฟจ้ะ วุ้นกาแฟเราจะทำอยู่2อย่างให้ใส่ไปด้วยกันแล้วก็ไม่เป็น2ชั้นนะคะ วุ้นกะทิกับวุ้นกาแฟเนาะ นี่ไง กะทิก็จะเริ่มแข็งตัวแล้วค่ะ เซตดู โอเค ใช้ได้ ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจ นี่ ไม่แน่ใจ กูจะคว่ำลงไปให้ดู นะ เฮ้ย แข็งจริงเว้ย <laughs> ถ้าล่วงลงข้างล่างแล้ว แม่งเอ้ย ไม่ได้กินแล้วค่ะพี่น้องค่ะ นี่ เซตตัวเสร็จแล้วทั้งกะทิทั้งกาแฟนะจ๊ะ เราก็จะแต่งหน้าด้วยนมนิดนึง เพื่ออะไรไม่รู้ ใส่ไปอย่างนั้นแหละ นะคะ แล้วก็มาตัดดู ตัดซะแหว่งเลย ตัดซะแหว่ง อ่ะดู เอียงดู เอียงข้างซ้ายข้างขวา แล้วมันก็จะเป็นชั้นแล้วค่ะ เฮ้ย หอมระมุนลิ้นกรอบนุ่มอร่อยนะคะ หอมกาแฟยั่วๆ ตัดไม่สวยเลย ตัดกินไปแล้วชิ้นหนึ่ง ชิมดูแล้ว อร่อยจริง การันตี ทำเองนักเลงพอ อร่อยเองนักเลงพอ ถ่ายคลิปเองด้วย ทำเอง ถ่ายคอนเทนต์เอง นี่ดูชัดๆ